ทำยังไงให้นกบินมาชนเครื่องบินของเราในเกม RFS Real Flight Simulator วันนี้เราจะมาบอกกันนะครับ ไปดูกันเลย อ่านะครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่าช่องเราเป็นเหมือนช่อง ดี ไอ วาย เด็กไม่ใช่นะครับ อย่าดูจากสีข้างบนนะครับ แล้วก็วิเคราะห์แบบนั้นไม่ใช่นะครับ ช่องเราจะเป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับเกม RFS ใช่ไหมอ่า ซึ่งผมได้สร้างรายการพิเศษขึ้นมาชื่อว่า RFS Tips นะครับ ก็คือเป็นรายการที่เราจะมาบอก trick มาบอกทิปนะครับสำหรับการเล่นเกม RFS ที่คนดูขอกันมานะครับ ซึ่งคลิปในวันนี้เลยนะครับ เป็นคลิปแรกของรายการนี้นะครับ ซึ่งเราจะมาเปิดด้วยหัวข้อที่น่าสนใจ แล้วก็หลาย ๆ คนอยากรู้มาก ๆ เลยนะครับ ก็คือทำยังไงครับพี่ให้เอ่อเซตยังไงนะเขาถามว่า set setting ยังไงให้มีนกบินมาชนเครื่องบินเราในเกมนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะครับ กด fly now เข้าไปเลือกเครื่องบินสักลำหนึ่งนะครับอ่าเลือกสนามบินอะไรก็ได้นะครับ หลังจากนั้นอ่าเราโหลดแป๊บหนึ่งนะครับหืมเดี๋ยวทุกคน อินเทอร์เน็ตก็ถูกต้องนี่ เดี๋ยวได้แล้วนะครับทุกคน คือเมื่อกี้ไม่ได้เป็นอะไรเลยนะ คือแค่เออเราก็กด try again เนาะ แล้วมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อ่า คืออย่างนี้นะทุกคนสำหรับคนที่อยากจะให้เครื่องบินมีปัญหาใช่ไหมอ่า วิธีการที่ทำให้เครื่องบินมีปัญหาก็คือ เราก็ต้อง take off ไปก่อนเนาะ อ่า แล้วสมมุติว่าตอนนี้เรากำลังจะ landing นะครับ อ่า เราอยากให้เครื่องบินนกบินมาชนเครื่องบินของเราเนาะ ซึ่งเราก็ต้องอยู่ในอากาศแน่นอนนะครับ นกถึงจะบินมาชนได้เนาะ อ่า ตอนนี้เราก็เลยข้ามช็อตมานะครับ มาตอนช็อตที่ land มาตอนช็อตที่เป็น landing เออ ตอนนี้เราข้ามมาเป็นช็อต landing เพื่อที่เราจะได้ตั้งค่าให้นกบินมาชนนะครับ วิธีการที่ตั้งค่าก็คือกดตรงนี้ นี่เห็นไหมอ่ะตัวผมบังนะครับ วิธีการตั้งค่านี้คือ นี่ กดปุ่มสองขีดขวาล่างนะครับ ตรงนี้ อ่า ปุ่มที่เป็นเครื่องหมาย play นะครับ กดเนาะ มันจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับ กดคำว่า failure เห็นไหมครับ ด้านซ้ายเนาะ ตรงแถบด้านซ้ายคำว่า failure นะครับ อ่า แล้วมันจะขึ้นมาหลายอันเลยนะครับ ทุกคนไม่ต้องกลัวนะว่ามันคืออะไรนะ อันนี้ failure ก็คือเหมือนแบบ setting อ่ะ เออ ก็คือเหมือนแบบ failure มันคือการเซตให้เครื่องบินมีปัญหา อ่า ซึ่งมันมีให้เซตหลายอย่างเลยนะว่าอยากจะให้อะไรมีปัญหา แต่ว่าถ้าเราอยากจะให้นกบินมาชนใช่ไหม ก็คือแบบเออแบบนกบินมาชนอ่ะ อ่า อันนี้คือแบบเราจะเซตว่าอยากให้มันเกิดปัญหาอะไร เออ ถ้าเราอยากให้มันเกิดปัญหาว่ามีนกบินมาชน ให้เราเลือกอันแรกนะครับ เห็นไหมครับ อันแรก เห็นไหม นี่นะ นี่นี่อันนี้นะครับ ถ้าใครอยากให้นกบินมาชนกดตรงนี้ แล้วเลื่อนนะครับ อ่า เลื่อนไปตรงนี้เลยก็ได้นะครับ เป็นสีแดงสุดๆเลยเนาะ เลื่อนไปสุดอีกฝั่งหนึ่งเลย แล้วกด continue นะครับ อ่า continue มันเขียนอยู่ตรงนี้นะครับ ขวาล่าง continue หลังจากนั้นเราบินไปเรื่อยๆ สักพักหนึ่งจะมีบินนกบินมาชนนะครับ อ่า กดสองจุด กดสองขีดตรงนี้นะ อันนี้ทวนให้อีกรอบ กด failure แล้วเลื่อนไอ้นี่มานะครับ อ่า ตรงนี้คือแบบให้นกบินมาชนเนาะ เราเลื่อนไปให้เป็นสีแดงสุดๆเลย หลังจากนั้นเราก็กลับมาบินเป็นปกติครับ กด continue แล้วกดกลับมาบินปกติเนาะ อืม บินเหมือนไม่เกิดอะไรขึ้นเลยครับ แล้วเราก็เตรียมที่จะไป landing แค่นั้นเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูมุมนี้จะได้เห็นชัดๆ เดี๋ยวนะ ปึ๊บปึ๊บ อ่า จะได้เห็นชัดๆนะครับนี่ เดี๋ยวแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ สักพักเดียวนะครับ จะมีนกบินมาชนที่หน้าต่างเรา เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ คืออันนี้มีคนถามมาเยอะมากเลยเนาะ มีคนถามมาหลายรอบแล้วนะครับ เราก็เลยทำคลิปออกมาให้เฉพาะเลย กาง flap ทำเหมือนปกติครับ เหมือนจะ landing นั่นแหละเนาะ ส่วนใหญ่นกจะมี ส่วนใหญ่นกจะบินมาชนตอนที่เราจะ take off กับ landing นะครับ ระหว่าง flight จะไม่ค่อยมีเนาะ เพราะว่านกมันจะบินไม่ได้ไม่ได้สูงเท่าเครื่องบินไง อ่าทำให้มันจะมีปัญหาแค่ตอน take off กับ landing ที่อาจจะมีนกบินชนเครื่องบินหรือเข้าไปในเครื่องยนต์นะครับ ส่วนตอนที่บินอยู่สูงๆอะไรเงี้ย เออ ระหว่าง flight จะไม่มีแน่นอน เพราะว่านกมันไม่บินสูงขนาดนั้นครับ มันความสูงคนละระดับกันเนาะ อ่า เราก็ไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวแป๊บเดียวนกก็จะมาชนนั่นแหละครับ อ่า เอาล้อลง gear down อ่า ถ้าใครดูอยู่ตอนนี้นะครับ ไม่มีอะไรทำนะครับ ก่อนที่เราจะไปเจอนกมาชนนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วย โอ้ พอผมบอกปุ๊บทุกคน นกมันชนเลยอะเพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยนะครับทุกคน ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำทริปอื่นๆ ออกมาให้ได้ดูกันนะครับ อ่า นกบินมาชนแล้วเกิดอะไรขึ้น ออกไปดูซิ เฮ้ย ทำไมเครื่องยนต์ตรงนี้มันมีสีดำๆอ่ะ แล้วมีแบบเหมือนก้อนก้อนอะไรสีขาวๆ มันคือ อ่า ถ้าเมื่อกี้ที่ทุกคนเห็นใช่ป่ะ นกบินมาชนใช่ไหม ถ้าเรามาดูข้างนอกเนี่ย เอ่อ นก เวลานกบินมาชนปุ๊บ เมื่อกี้นกมันเข้าไปในเครื่องยนต์ คือเมื่อกี้นกมันบินมาชนเครื่องบินเราเป็นฝูงเลยนะ อ่า บางส่วนก็บินชนที่หน้าต่างใช่ไหม บางส่วนบินเข้าเครื่องยนต์ ซึ่งโชคร้ายมากเลย มันเข้าเครื่องยนต์ด้านซ้ายวิธีการนะครับ คือกด เอ พี ยู นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เครื่องยนต์อีกข้างหนึ่งหรือด้านขวามันดับด้วยนะครับ คือเปิด เอ พี ยู ไว้เนาะ ถ้าเครื่องยนต์มีปัญหาแล้วก็เปิด เอ พี ยู นะครับ นี่เราจะมาเห็นจากตรงนี้เลยได้ว่าเครื่องยนต์ซ้ายนะมันมีควันออกมานะครับ แต่อย่างน้อยตอนนี้เอ่อเครื่องยนต์ซ้ายถึงมันจะมีควันออกมานะครับ แต่มันยังใช้งานได้อยู่เนาะ เห็นไหม มันยังสีเขียวทั้งคู่เลยเนาะ อี เอ็น จี หนึ่ง คือ Engine หนึ่ง อี เอ็น จี สอง คือ Engine สอง นะครับ ยัง work อยู่ทั้งคู่เนาะ แต่ว่าข้างซ้ายนี่อาจจะไม่ค่อยดีแล้วนะครับ เราก็ต้องอย่าอย่าอย่าเร่งเครื่องเยอะเนาะ ถ้าเราเร่งแบบแรงๆนะครับ อาจจะมีปัญหาอย่างอื่นตามมาอีก อาจจะไฟลุกหรืออะไรผมไม่แน่ใจนะ แต่ตอนนี้เครื่องยนต์ เอ่อ ถ้าไม่ค่อยสู้ดีแล้วครับ เดี๋ยวเรา landing ก่อนดีกว่าเนาะ ไป เดี๋ยวจะไป replay ให้ดูนะครับว่านกมันเข้าเครื่องยนต์ตอนไหน นี่ลงจอด พอเครื่องมันกระแทกพื้นหน่อยๆแล้วคือลงจอดแล้วนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆเอียงหัวเครื่องเอาล้อหน้ามาแตะพื้นนะครับ อ่า โอเค พอผมลงจอดเสร็จปุ๊บเนาะ อ่า ก็กดตรง เอ่อ จุดตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ใช่จุด พอ พอเราเล่นเสร็จแล้วเนาะ อ่า พอเราเล่นเกมเสร็จแล้ว ลงจอดอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย อ่า ให้เรากดสองขีดตรงนี้นะครับ แล้วก็กด exit นะครับ แล้วก็กดโอเคเนาะ ก็คือเราออกมาแล้ว อ่า ทีนี้เราอยากดูว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ เรากด replay ขวาล่าง นี่เราจะเห็นเครื่องบินเรานะครับ อันนี้เป็นโหมด cinema นะครับ ดูจากตรงนี้นะ เห็นป่ะ อ่า cinema นะ เป็นโหมดแบบเหมือน เหมือนภาพยนตร์อะไรแบบนี้นะครับ เป็นแบบมุมสวยๆนะครับ มันจะแบบบินถ่ายรอบๆเครื่องอะไรเงี้ย เออ บินแต่ละมุมของเครื่องบินนะครับ อันนี้คือมุม follow นะครับ คือแบบเราจะตามเครื่องบินเราอยู่ข้างหลังเครื่องไงเนาะ อาจจะเป็นมุมที่มองจากข้างหลังนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตข้ามช็อตไปถึงช็อตที่นกบินมาชนเนาะ นี่ อ่ะ เมื่อกี้เห็นควันนะ ตอนนี้ อ่า อ่า นี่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  น่าจะประมาณช่วงนี้นะ มันจะเร็วมากๆนะครับ เราจะแทบมองไม่ทันเลยนะ ตั้งใจดูดีๆนะครับ โอ้ เห็นไหม อ่ะ replay อีกครั้งหนึ่งนะครับ สาม สอง หนึ่ง อ้าว ยังไม่มา นก นกอยู่ไหนละ โอ้ นี่ นกบินมาชนเป็นฝูงเลยทุกคนเห็นป่ะ แล้วมีควันออกด้วยนะครับ อ่า เนาะ นี่เห็นไหม เรามาดูอีกรอบหนึ่งสิ อ่า จะได้เห็นชัดๆว่าข้างไหนที่นกบินเข้าไป โอ้ สองข้างเลยหรือเปล่าอ่ะ แต่เราเห็นแค่ข้างเดียว น่าจะไม่แน่ใจนะ นั่นแหละครับ อ่า เมื่อกี้เท่าที่เห็น เมื่อกี้เท่าที่ผมเห็นนะ เหมือนจะเข้าสองข้าง แต่มันมีปัญหาข้างเดียวก็ไม่เป็นไรครับ ดีแล้วครับ ไม่มีปัญหาสองข้างนะ โอเค อันนี้ก็มาเช็คดูอีกทีนึงได้นะฮะ ก็กด replay ใช่ไหม แล้วพอเราดูเสร็จปุ๊บ สมมุติเรา อ๋อ นี่มีปัญหาละ เราก็กดตรงนี้นะครับ ลูกศรตรงนี้เห็นไหม ซ้ายล่าง อ่ะดูนะ กด อ่า กดมันก็จะออกมานะครับ แล้วก็กด exit เนาะ ก็คือออกนั่นเองนะครับ อ่า มันก็จะกลับมาเป็นหน้าปกติเนาะ ถ้าเราอยากจะไปเล่น เอ่อ กิจกรรมหรือว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เราอยากจะไปเล่นกิจกรรมเมื่อกี้ หรือว่าอยากจะไปบิน flight เมื่อกี้ต่อเนี่ย อ่า ก็ให้กด resume last activity ตรงนี้เนาะ กดเข้าไปนะครับ มันก็จะแบบไปบินต่อจากเมื่อกี้ เมื่อกี้เราลงแตะพื้นรันเวย์แล้วเนาะ อ่า เดี๋ยวมันจะมาเล่นต่อนะครับ ก็คือ นี่เราก็จะไปอยู่บนรันเวย์นั่นเอง อ่า เมื่อกี้ใช่ไหม เรา landing เสร็จปุ๊บ เราจอดอยู่บนรันเวย์ ถ้าเรา เอ่อ กลับมาเล่น flight นี้ต่อ หรือกลับมาเล่นกิจกรรมนี้ต่อ มันก็ต้องมาอยู่ที่รันเวย์เหมือนกันเนาะ อ่า ก็คือเรามาเล่นต่อได้นะครับ เนาะ เราก็ออกก็เหมือนเดิม exit นะครับ ออกมาเนาะ exit โอเค แล้วก็ exit อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือเราก็ออกมาที่หน้านี้ละเนาะ โอเค นี่ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับการที่เซตยังไงให้นกบินมาชนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กับ ช่อง วี อาร์ Pilot นะครับ ซึ่งอ่าช่อง วี อาร์ Pilot ของเราเป็นช่องทำเกี่ยวกับเกมเครื่องบินใช่ไหมถ้าใครติดตามมาเนาะปกติเราก็จะบินเกมนี้อยู่แล้วนะครับ RFS Real Flight Simulator เนาะผมก็เล่นมานานมากแล้วเนาะก็เลยมีทิปอะไรเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวมาแชร์แชร์กัน ใครอยากจะรู้ทิปอะไรเพิ่มเติมนะครับอ่าที่เรายังแบบเอ้ยเรายังสงสัยหรือยังแบบมีปัญหาอยู่หรืออยากเอ้ยอยากทำแบบนี้ทำยังไงครับพี่ทำไม่เป็นอะไรอย่างนี้ ก็ COMMENT มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ COMMENT ที่ช่องความคิดเห็นได้เลย ถ้าไหนที่ผมทำได้จะมาทำให้นะครับ แต่ถ้าอันไหนที่ผมอาจจะยังไม่เคยลองหรือว่ายังแบบไม่ไม่รู้ว่าวิธีไม่รู้วิธีว่าทำยังไงนะ ก็อาจจะบางอันอาจจะได้คือยังไง เอ่อถ้าผม เอาไอเดียของใครอะไปทำคลิปอะแสดงว่าอันนั้นอะผมรู้วิธี แต่ถ้าอันไหนที่ผมเอาไม่ได้เอาไปทำอาจจะยังไม่ได้อ่าน COMMENT หรือว่าอาจจะไม่รู้วิธีทำอันนั้นนะครับ ก็ขออภัยด้วยเนาะส่วนถ้าใครรู้ก็มาแชร์กันได้ที่ใต้ COMMENT เหมือนกันนะครับไปช่วยกันตอบคำถามด้วยเนาะแล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปแบบเป็น tips ออกมาให้เรื่อยๆนะครับคลิป RFS ทิปนี้เราจะลงบ่อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยเนาะน่าจะบ่อยมากเลยนะครับอ่าก็คือแบบว่าเผื่อใครทำอะไรไม่ได้ก็ COMMENT บอกกันมานะครับ สุดท้ายนี้นะก็ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ช่อง วี อาร์ Pilot เนาะกดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ ปิ๊งปิ๊งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเวลาเวลาเราอัพคลิปใหม่หรือไลฟ์สดเนาะอ่าผมไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้ากับ เกม RFS หรือว่าเกมอื่นๆ ก็เดี๋ยวรอลุ้นดูกันนะครับสำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย